แสดงว่าเพื่อนใกล้ๆนี้แสดงว่า กลางคืนก็ตำบ่ฮู้นี่
จ้า
บ่เนาะ
ไฟสิตามกลางคืนอยากนอน
อ๋อ
โทรศัพท์
กลางคืนก็ตำมักตำแนวใหม่
กลางคืนเลยตำเหนื่อย แม่นแล้วซะ แม่นแล้วเบาไกลเพิ่นว่า
ตำแจ่วตำหยังเด้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้ตำซะบ่ตำครกตำหยังนั่น
เออพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวไทยสิพา เอฟ ซี มาหาเลาะเบิ่งอ่าวิถีชีวิตของ อ่า หมู่บ้านชนบทเนาะ หมู่บ้านชนบทพี่น้องเอ้ย อันนี้การตำข้าวของเด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทพี่น้องเอ้ย จับปันนี้ก็ได้
อ้าวสองคน คนละครกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่าวไทยสิพาไปเลาะเบิ่ง อ่าสาวๆอยู่ในเขต หมู่บ้านนี่เนาะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่บ่กว้างปานใดนะพี่น้อง บ่กว้างบ่ใหญ่ คำก็เบิดล่ะ
อืม
อ้าวตัวทีนี้ลายดิ
เพื่อสิสุดพี่น้องโอ้ยเนาะมันตำหูนี่ อ่ะพา
ลายผู้ชาวบ้านจ้ะเนาะ
เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบใจเด้อน้องเด้อสิไปเลาะๆเบิ่งทั้งหมดนี้ล่ะ อยากเบิ่งเบิ่งนี่ยังบ่เคยมา
ให้ขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อนจังไป
ได้ ได้แล้วขอบใจมื้อหน้าอีกสิมากินนำมื้อหน้า มื้อหน้าสิมานอนพร้อมได้ติมานอนนะ มานอนนี่ได้บ่ บ่นอนมานอนอยู่นี่ได้บ่
ได้
เออ
มานอนรถ
ได้แท้ได้ข้อยคลิปข้อยอัดคลิปอยู่ได้จะว่าได้ได้ เออ
มานอนอยู่เฮือนก็ได้บ่แม่นนอนข่อย
เออก็มานอนอยู่เฮือนนี่แหละ
นอนใกล้กันก็บ่ได้บ่
เหมือนมานอน นอนใกล้กันก็บ่ได้แม่นบ่
ได้นอนไกลกันใครจะบ่ได้
เออ เนาะอ๋อพี่น้อง แสดงว่า แสดงเพิ่นว่าต้อนรับอยู่เพิ่นว่าเนาะ ให้แบบมานอนพักผ่อนอยู่นี่ก็ได้เนาะ
โดย
เออมาพักมาเช้าก็ได้พี่น้องขอบใจขอบใจมื้อหน้าที่มากินข้าวนำเด้อ
โดย
อืม อ่ะขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย
แต่เริ่มมาเบิ่งนึก
ประมาณห้าแสนหกแสนอยู่ประจัก เมื่อช่วยไปรอบ้านน้องก่อน
เละเอ็มมาเดินอะไรกันมาบอม
เอาบาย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 ดิละบัดนี้
<laughs> กลับก็เด้อกลับก็เด้อ
ฮะ
มื้อหน้าจะมาใหม่เด้อ
กลับก็เด้อ
กว่าที่เมือง
เนี่ยมื้อหน้ามื้อหน้าสิไป
มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่
ได้
แย่
ก็ต้องพี่น้อง เลาะมาเมื่อกี้นี้เจออ่า เด็กน้อยเขาเจ้าตำตำเข่าพี่น้องมามาวันนี้มาเจอสาวตำหูกอีกพี่น้อง
โอ้ย
เจอ
ไปได้อยู่
หาหากระตำใหม่วันนี้เนาะ ตำตำตำใหม่บ่ เออ
เจ้า
ตำใหม่
คือหลายแต่เนาะมีลูกสาวหลายว่าจักเดือนนี้นะ
จักจักคนจักคนอยู่นี่อยู่เพื่อนน้อง ชนะกัน ฮะ คนหนึ่งบ่
ไล่คน
อ๋อสองคนมันก็จะตำนี่พี่น้อง ผู้นี้ผู้นี้ก็แม่นบ่ อ๋อ
ถ่ายอยู่ในเอ็น
ตำหูก น้อยเขาเจ้าตำหูกเนาะ
แอร์โมเลย
อืม
ว่าผู้ไทยเฮ็ดผู้สาวไหวๆเนาะ อืมตำผาตำเพพี่น้องเอ้ย สบายดีผู้สาว
ภาษายังอายอยู่
คือว่าคอยเนี่ยสบายดี
สบายดีแห้งๆเป็นยัง
มาตะกาง
โอ้ตำหูสินยังอันนี้นะ สินยังสุดเดินนะสินโจ๊ก
บ่แม่น
บ่แม่นติฉันจกฉันจกบ่
บ่แม่นบ่แม่น
สินยัง สินมุก
เจ้ามุก
จักสินยังเนาะพี่น้องเนาะสินยังเลยเนาะ
สิน
สินนุ่งบ่
สินจกสินนุ่งนั่นแหละ
เขาขายนะ
โอ้เขาขาย
สินแต้ม เออสินแต้ม เราบ่ฮู้ภาษาลาวบ่เอ้ย
ไป
นี่เราบ่ฮู้ภาษาลาวบ่
จักแล้วจะทำเรา
โอ้นะเราหาอย่างง่ายซื่อนี่แม่นบ่
อืม ฮู้จักอยู่ภาษาลาวแต่เขินพี่น้อง
เพื่อที่สุดมันแม่นง่ายเนาะ รุ่นนี้ที่เพื่อสิ
ว่าเพิ่นสิแล้วบ่แฮงอยู่ อยู่เฮือนเดียวบ่สิเจ้านี่
บ่ห่างกัน
เฮือน เจ้าใช่เฮือนเจ้า
เพื่อนข่อยอันนี้เพื่อนเราพุ่น
ครับ อ๋อ
พี่น้องเห็น
อืมพี่น้องกัน
โดย
พี่น้องกันแต่ว่าอายเนาะ เราอายเนาะ
โดย
น้องตำขายบ่ บ่ ตำขายหรือตำนุง
จักคนนี่เฮือนนี่
ตำนุง น้องสิหาหยังคือน้องน้องเล่น TikTok นั่นแหละอ้าย
ฮอดมาสิบคน
ฮอดเลย
ถ่ายไปเบิ่งเวลาคิดฮอดน้องก็บ่ได้มาหา
อ๋อ หลายคนเลยเนาะ ผู้สาวกับผู้สาวอายๆเนาะผู้สาวน่ะเนาะ
อืม
โอ้บายบายบ่บายบายเอาบายบายก่อน
ผู้สาวอายอยู่บ่ไกล
บายบายไปแล้วไปสิครับบ่ฝากบายบายกันยัง
<laughs> จะได้ช่วยอธิบายเอง
แล้ว
<coughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
ชื่อยัง น้องชื่อยัง หึ อารมณ์ดีขนาดพี่น้อง
น้องซื้อหยังกับหัวเนาะถามน้องซื้อหยังกับหัวเนาะ
ไหนมันตามตามมา
เออ
สงสัยน้องน้องบ่มีชื่อบ่จักพี่น้อง
น้องบ่มีชื่อติ
อาฮัน
อาหัน
อาหัน
โอ้สาวอาหันเนาะ
เออสาว
งามเนาะน้องเนาะ
น้องมีน้องน้องน้องมีน้องมีผู้บ่าวแล้ว
โสดยังไม่
โสดดิดิเอ้ย บ่แม่นมีผู้บ่าวดอกบ่จัก
บายบายเนาะบายบายกับบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย อ่ายังบ่ได้บ่บ่
ไอ้ไทยแน่
เออ
ไอ้บ่เคยเห็นคนตำหู บ่เคยเห็นคนงามตำหู
บายนะเดี๋ยวนะเขาสิมาที่นี่เขาก็มาเยี่ยมยามเจ้า
อืม
อืม
มาเยี่ยมมายามตลอดเลยนี่
อยู่ใช่เฮือนน้องนะ
ไกลบ่เฮือนน้อง อยู่ไส
ทางพูทางพูหรือทางพู
เออ
โอ้อยู่ทางหน้านี่เนาะ เอาน้องก็มาน้องก็มาตำผูกอยู่นี่ใช่
ยังได้
เออผูกน้องอยู่นี่
อารุโตะพยา
อ่าครับพี่น้อง
ตำกับตำนำกันกับหมู่ เล่ากับผู้สาวกันบ่ อืมผู้สาว
ในห้าง ผู้สาวเหรอเนี่ยผู้สาวหอบสอง
กับผู้สาว สาวมือสอง
เกียดเนี่ย
เบิ่งไปเบิ่งกันพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง
เขาว่าผู้สาวหอบสอง
กาลาตันตองเนาะ
เจ้าผู้งามละออ
เออ เอาสินี่อันนี้น้องตำใหม่ๆนี่ตินี่
หืม
ใหม่ๆนี่ติน้องตำนี่
อืม
หากระตำบ่
เออ
อืม
น้องมักตำเนาะ ตำคายบ่หรือตำหนู
ตำนุ่ง
ตำหนูโอ
เออ
โดย้
เพื่อสิได้พื้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือบ่ซื้อเอา
โอ้ยเห็ดเป็นไฟชื่อ
เออสุดท้ายชุน้องบ่ได้ซื้อบ่
เออ ตอนได้เฮ็ดเป็นแล้วบ่ซื้อ
ๆบ่
เออแสดงว่าสุดท้ายมันเขาเจ้าบ่ได้ซื้อ แบบ
งอลงอันนี้
ตำ
เลอะกันนะ
สิน งามได้สินอันนี้ได้
เละตึงเพศอันนี้เลอะตรา
จะบ่ จะซื้อหยังซะ
ได้
ไล่
ชื่อได้
ได้
ไล่
ได้เออสาว
โดย
โอ้
ได้
ไปชงชง
เออผู้สาวหอบซองพี่น้องเอ้ย
สาวได้พี่น้อง
ตำผาตำแพะ นี่แต่ผู้สาวตำผาตำแพะบ้านบ่ บรรยากาศคักขนาดพี่น้อง
สาวตำหู เดี๋ยวบ่าวไทยสิพา เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งแถวหมู่บ้านนี่ผู้สาวหลายบ่อยู่หมู่บ้านนี่
โอ้ไล่อะ
อ๋อบ่ได้ฮักบ่ได้งามซ้ำซ้ำน้องติ
เอ้าจุกี้เอ็น
นะ
เอาลูกไปเลยเด้อ
ไฟสิงามเด้น้องขี้ลาย
โอ้ยดอกสิหลาย
สาวก็งามเนาะ
คือบ่เห็นผู้ใดผู้สาวอยู่ในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าไปเวียกบ่เนาะ
บ่เขาอยู่เฮือน
บ่
แล้วอยู่เพื่อนบ่
อืม
เพื่อนน้องอยู่ทางหน้าบ่
อืม
บ่ไป
มื้อหน้าสิมาไปไปดินเพื่อนน้องได้
อยู่โรงเรียนบ่
ใช่
บ่
เจ้านี่
บ่
ฮะ บ่ได้บ่
<coughs> เขา
ไปเที่ยว
เป็น
มาเที่ยวมาเลาะเบิ่งเขตชนบทนี่แหละ
ผู้บ่าวไทยบ่
เออ คนมาแต่แข้งบ่
ฮะ
เจ้ามาแต่แข้งบ่
มานำกันกับนี่แหละนี่
เออ
มานำกันเลยจังค่อย เขาเปิดหรือบ่โรงเรียนนี่
งามเนาะน้องเนาะ
จัก
เขาเข้า
ยังมื้อนี้แหละเขาเปิดนะ
กินข้าวกันยังมื้อเช้า
เออ
กินกับหยัง
ไผไผสอนอยู่นี่
หน่อไม้
จัก
ครูหยังครูผู้หญิงบ่
สาว
โดย
ขนาดกินหน่อไม้ก็ยังงาม
อืม
ระวังไว้
อืม
ทางง่ายพิธีนายอายเอาเลยได้กับทางง่ายนะ
สาว
ไปขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อน
ได้แล้ว กินแล้ว กินข้าวขอบใจ ช่วยให้กินข้าวอยู่เอ่อบ้านบ้านตะกอแล้วมึงกินนี่
บ๊ายบายเด้อเสร็จเนาะ
เออ
รู้จักมาสาวดีสาวสาวมือสอง
เออฮู้จัก
อืมสาวมือสองนะ
บายสี่เดือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่ออยู่
ช่วยให้แล้วไปถ่ายตลอด
เพื่อสิได้หน่อยหนึงเนาะ
ถ่ายเรา
ไปกินข้าวน้ำเหล้า
สินยังเขาเอิ้น
แม่น
สินขายเพิ่นว่าแม่นได้ต่ำแล้วก็ขาย
ยากอีหลีเด้
จักมื้อจะเป็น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 
คนเราถึงนะ
ยากบ่
พื้นหนึ่งจักมื้อจังได๋พื้นหนึ่ง
เอาเมียกะปะ
ยากเนาะ
อืม
ได้บ่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
บ่ถูกกันแล้วก็ปะบ่
อืม
อืม
บ่จัก
มีแต่ไปกินไปกินยาตลอดไผ
กินเหล้ากินยาเนาะ
โดยไผสิทนได้เนาะ
อืม แม่นเลย คือน้องดีคือกันเลยเราเอา
แล้วก็บ่ใช่
อยู่นำกันก็บ่มีความหมาย
แม่นแม่น
อยากตีอยากด่าตลอดไผสิอยู่ได้เนาะ
หอบสองอันนี้ผู้สาวหอบหนึ่ง
แม่นน้องเอาผัวปานได้สิ
ยังโสดๆซิ่งๆ
หืม
น้องเอาผัวปานได้ตะกี้
อืมบ้านนาปอก
ตะปอก
อืม
โอ
ไกลกับ้เทๆนะ
ยากเนาะเพื่อสิได้เนาะ
อืม
สอดสอดนี่อยู่
เคยบ่ไปนะ
เคย
แล้วก็จกหันจกนี่อยู่
ไว้ลูกจักคนเลยจ้ะน้อง
บ่มี
อ๋อสาวดีมันสาวมือสาวมือสองแต่ได้ลูกหนึ่งเลยเรา
เออเออดีแม่นละ
อืมนี่ลูกลูกหนึ่ง
อืม
อยู่ร่วมกันกับผัวจักจักปีเนาะ ได้บ่สองปีสามปี
สี่ปีพุ่น
โอ้
ได้จักลูกสี่ปี
สี่ปี
อืมยังบ่มี
สี่ปีบ่มีลูก
อืม
ได้เอากับเราได้จังมีลูก
ไผสิทนได้นะ
อืม
ไปตลอด
ผัวไปตลอดก็บ่อยู่นำเนาะ
โดย
คือว่าน่ะ มันก็อยู่อยู่เว้านำ
ไปกิน ยาตลอด
กินเหล้ากินยาเนาะ
ทนได้
แล้วบ่สบายบ่จะกินยา
กินยามาว่าแม่นเราบ่ได้สบายนะ
เออคนละยาเนาะ
อืม
อืม
คนละยาแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย
กินมาก็เผ็ดกันตลอดไผสิทน
แม่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
อยู่บ่ทนแล้ว
อยู่บ่ได้แล้ว แสดงว่าเพื่อนใกล้ๆนี้แสดงว่า กลางคืนก็ตำบ่ฮู้นี่
จ้า
บ่เนาะ
ไฟสิตามกลางคืนอยากนอน
อ๋อ
โทรศัพท์
กลางคืนก็ตำมักตำแนวใหม่
กลางคืนเลยตำเหนื่อย แม่นแล้วซะ แม่นแล้วเบาไกลเพิ่นว่า
ตำแจ่วตำหยังเด้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้ตำเฉพาะตำโคกตำหยังนั่น เช้าก็ตำ
กลางคืนก็นอนไฟสิตามหูนะ
เออ เออเช้าก็ตำแลงก็ตำ
โอ้ไปสิแล้วบ่แห้งเลย
เอาดู
มันถึกอ้ายแล้วถึกอ้ายนี่เอาเลยแล้วเนาะ
น้องน้องเล่นเฟซบ่ ฮะ เล่นบ่เฟซบ่
ดินเฟซบ่ ดินบ่เฟซ
เดีย
ซื้อในเฟซนะ
สดสด
สดสด
โสดๆเลยว่าตัวทั้งสดทั้งโสดบ่เลยว่าโสดๆฮะ
เฟซเบิ่งสดสด
เฟซโสดๆ
ไปคุณตามามาตาย
เบิ่งอ้ายอ้ายสิแอดหาเด้อ
นี่ให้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 เล่าอันเพิ่มเป็นเพื่อนนำ
สดสดสดดีเนาะ
โสด
โชดเหรอ
สาว สาวหันพี่น้องเอ้ย
โสดโสด ตัวลาวบ่ตัวไทย
ตัวลาวหรือตัวไทย
เดียว
ตัวเลี้ยว
ตัวเลี้ยวตัวลาว
ตัวลาวกับเลี้ยวคือกันเท่านั้นเนาะ
เออลาวพอคิดว่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ดัง
ป้าบ่มีสัญญาณเฮ้ย
บ่มีบ่
บ่มีในบ้านคอยนะ
อ๋อ
เฮ็ดได้ได้เสียสิได้เฟซน้อง
จักแล้ว
ใช้โทรศัพท์น้องนะอยู่เฮือนพุ อาสิถ่ายเอามาได้บ่
ตอนเช้าแอน
หึ
ไกลบ่โทรศัพท์น้องไว้นะ เดี๋ยวอาจสิถ่ายไว้
อาสิถ่ายไว้แล้วอาสิ แอดหาเวลากินฮอดบ่ได้โทรหา
นี่ค่ะ
<laughs> วันนี้พา เอฟ ซี มาเบิ่ง อ่าบรรยากาศ
ส่วนหลายบ่สูงมีหกสีบาดนี้เนาะ
บ่ได้ซีบ่ข้าวนี่เนาะ
ว่า
อ๋อตำข้าว
จะตำเอา
เขาให้ติเนาะ
เขาให้
อืม
ก็บ่ได้งามเนาะมาได้เนาะ
เป็นห้ำตินี่ เป็นห้ำอ่อน
ที่มีเขาเนาะ
ห้ำอ่อนแบบเข้าเข้าไป
กำลังสิได้กินเขาพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีชีวิตตั้งเริ่มวิถี
เขาให้
บ่ผ่านตายยังหกสีหกสีเขาสมัยใหม่
หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เป็นยาวๆขึ้นไปเนาะ
ยาวๆขึ้นไป
อ๋อ
เริ่มดีซ้ำนี่หางที่จะบ่มีสัญญาณเท่านั้น
แม่น
อยู่โรงเรียนเป็น
เออยามบางแรง
กองก็นี่แหละ
เต็มมาหยะยังเขียนเลย
ทำอยู่บน
แถวนี้เป็นเรือนหลังใหญ่พี่น้องเนาะตัวนี้เจ้ากำลังเฮ็ด ไปพุ่นบ่ย่างพุ่นบ่ ย่างพุ่นบ่ ย่างขึ้นมาสุดไป
ไปย่างไปชุดกัน
ย่างจังย่างกลับพุ่นอีก
ฝนตกจะกี่ได้มั่ง
โอ้ฝนตก
บ่ลงมาที่ร่วมแล้ว
หมู่บ้าน
เนาะแก่ไงนี่เนาะ
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย โอ้
ได้ยัง
เป็นน้ำไงนะพี่น้องน้ำเซเซละน้องพี่น้องเอ้ยมัน
งานโอ้ปลาคอ
ใช่เบิ่งปลาโอ้ปลาเนาะพี่น้อง
ไก่เจ้าพวกเราเลย
ฮะโอ้น้ำเซ
น้ำเส้นแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ปอยังขี่เหือเชยทำบุญเนาะบ่แห้งบ่น้ำนะ
มันบ่บ่แห้งทางผมมันเป็นน้ำเบ้อ
โอ้
มีแต่อยู่แก่งเลยนะบ่อนไหนก็เจ็ดเขื่อนบ่อนนี่ที่
บอกว่าจะเฮ็ดอยู่นี่เขาเศร้าเลยติ
เขาเศร้าเลย
ขับเฮ็ดอยู่นี่โอ้ยตายรถ
โอ้น้ำท่วม